ดาวพฤหัสจะเดินถอยหลังย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในช่วงวันที่ 28 กันยายน ปี 2564 และอยู่ในราศีมังกรยาวนานไปจนถึงวันที่ 7 พฤศจิกาปี 64 ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่ เมื่อย้ายภพเรือนทีก็จะส่งผลกระทบต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ดาวพฤหัสเป็นดาวที่มาจาก2ภพเรือนสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ นั่นก็คือภพเรือนมรณะและภพเรือนปุตตะ มรณะคือจบ ปุตตะคือริเริ่มใหม่ ดังนั้นคุณจึงมีเกณฑ์ที่จะจบกับการงานเดิมๆและมาริเริ่มกับการงานใหม่ๆ และจะเป็นการริเริ่มที่ดีมากๆ เพราะว่ามันเป็นการริเริ่มในช่วงที่ดาวการงานของคุณมีมาตรฐานเป็นปทุมเกณฑ์พอดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกตรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดสามารถทักไลน์มาถามกันได้นะคะ ลิงก์ของไลน์แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้อิงที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าอันที่จริงก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้ง2คลิปประกอบกันไปเลยค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันก่อนเลยนะคะ ชาวสิงห์ดาวลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้นะคะ และดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวการงานคือดาวพระศุกร์ ดาวการเงินคือดาวพระพุธค่ะ ส่วนดาวพระพฤหัสที่ย้ายภพเรือนออกจากราศีกุม เดินถอยหลังเข้ามาอยู่ในราศีมังกรตรงนี้นะคะ ดาวพฤหัสอย่างที่เกริ่นไปค่ะ ว่าเป็นดาวบุญ เป็นดาวใหญ่ แล้วก็เป็นดาวที่มาจาก2ภพเรือนของแต่ละลัคนาราศีด้วยดาวพฤหัสย้ายเข้ามาอยู่ในราศีมังกรเรียกว่าเป็นภพอริค่ะ ก่อนหน้านี้ท่านเล็งตัวคุณอยู่ในราศีกุมก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามกับราศีสิงห์เล็งลัคนาคุณนะคะ ส่งผลดีในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็ส่งผลให้ชีวิตการงานมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เนืองๆ แต่พอดาวย้ายเข้ามาอยู่ในราศีมังกรตรงนี้ การเปลี่ยนแปลงจะเห็นเด่นชัดขึ้น เพราะดาวพฤหัสเมื่อมาเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งสถิตแน่นิ่งรออยู่ตรงเนี้ยอยู่นานแล้วนะคะ มันมารวมกันดาวพฤหัสกับดาวเสาร์รวมกันเขาเรียกว่าเป็นคู่ปฏิวัติเปลี่ยนแปลง แถมยังมีดาวพระเกตมาเล็งเข้าไปอีก ดาวพระเกตก็เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ดังนั้นดาวพระพฤหัสเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงของคุณอยู่แล้ว จึงมีเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะสูงสำหรับชาวสิงห์ค่ะ แต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ เนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณก็อยู่ในภพเรือนที่ดี ดาวประจำตัวอยู่ในราศีตุลเรียกว่าเป็นภพสหัชชะ คุณจะมีการติดต่อสื่อสารกับผู้คนมากหน้าหลายตา มีโอกาสได้เข้าสังคมใหม่ๆ มีโอกาสได้พบเจอผู้คนที่ทำให้คุณต่อยอดสร้างเงินสร้างรายได้ใหม่ๆได้ การพบเจอผู้คนอย่าไปจำกัดว่าจะต้องเป็นการเดินทางไปเจออย่างเดียวนะคะ อาจจะเจอผ่านทางเพื่อนของเพื่อนผ่านทางสื่อโซเชียลนะคะ บางคนเดินทางออกไปไม่ได้นะคะ วันๆต้อง work from home ต้องอยู่ที่บ้าน แต่ก็ยังสามารถพบปะผู้คนได้นะคะ มันที่จะเข้าไปในพวกสื่อออนไลน์เอาไว้ หา connection ใหม่ๆเอาไว้นะคะ ช่วงนี้จะมีโอกาสนะคะ อาจจะเจอจากการที่เป็น ธุรกิจคนนั้นคนนี้แนะนำมา แล้วเราก็ได้ติดต่อกันทางโทรศัพท์หรือว่าวิดีโอคอล เหล่านี้จะเป็น connection ดีๆให้กับคุณได้หมด ดาวการงานของคุณมาสถิตอยู่ในราศีตุลนะคะ ดาวการงานคือดาวพระศุกร์ เมื่อไรก็ตามที่ดาวพระศุกร์เป็น3แก่ลัคนาจะเรียกว่าเป็นปทุมเกณฑ์ เป็น3นับอย่างไร ลัคนาคุณอยู่ตรงนี้นะสิงห์นะคะ ก็นับ1ที่ลัคนาตัวเอง 1 2 3 แบบนี้ พอดาวพระศุกร์มาเป็น3แบบนี้นะคะ ทำให้คุณเนื้อหอม เนื้อหอมเรื่องอะไร ก็เรื่องของการงานนี่แหละ เพราะนี่คือดาวการงาน จึงมีคนอยากจะมาติดต่อเสนอการงานใหม่ๆให้กับคุณมากมายเลยนะคะ เผลอๆมีให้เลือกหลายเจ้าด้วย หรือบางคนเป็นนักธุรกิจนะคะ คุณก็จะมีไอเดีย มีธุรกิจใหม่ๆให้คุณได้มีความคิด มีความคิดอ่านอยากจะริเริ่มลงทุน แล้วก็ในเรื่องของการเงินคุณก็ดีด้วย เพราะว่าดาวการเงินเนี่ยมาสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพการเงินในราศีกันตรงนี้นะคะ ทำให้คุณมีการเงินที่มั่นคง มีการงานที่เป็นปทุมเกณฑ์ ดาวตัวตนก็อยู่ในภพเรือนที่ดี อันที่จริงแล้วในช่วงครึ่งเดือนแรกก่อนตั้งแต่วันที่1ถึง18 ตุลาเนี่ยนะคะ ดาวตัวตนของคุณอยู่ในภพเรือนการเงิน อันนี้ก็ดีอยู่แล้ว กุมกันกับดาวพระ อังคาร ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับการสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็เป็นดาวแห่งความเจริญ แล้วเสร็จแล้วดาวพอประมาณวันที่ 18 ตุลา ดาวตัวตนก็ย้ายมาเข้าสู่ราศีตุลก็ดีอีก ดังนั้นดาวของคุณน่ะ ดาวใหญ่ๆของคุณน่ะ ดีตลอดทั้งเดือนนะคะ แต่ว่าตัวที่มากระตุ้นที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง คือดาวพระพฤหัสที่เดินถอยหลังนี่แหละค่ะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ก่อนที่คุณจะจากไปจากที่เดิม คุณก็ฝากผลงานดีๆเอาไว้ เมื่อคุณไปเริ่มที่ใหม่ คุณก็เริ่มที่ใหม่ได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็อย่างมีความมั่นอกมั่นใจ เพราะว่าคุณมีดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองติดตามตัวคุณมาตลอด ในช่วงครึ่งเดือนแรกดาวพระอังคารก็อยู่กุมกับคุณ ครึ่งเดือนหลังดาวพระอังคารก็มาอยู่กุมกับคุณตามเข้ามาอีก ในวันที่ 21 ตุลาเนี่ยดาวพระอังคารก็ตาม ดาวพระอังคารคือดาวเลข3ไทย ดาวตัวตนคุณคือดาวเลข1ไทย คุณจะเห็นว่าเขาก็อยู่ประกบคู่กันอย่างนี้นะคะ ดังนั้นดาวพระอังคารเป็นดาวดี เป็นดาวที่จะ แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของคุณค่ะ คุณจะมีความเจริญรุ่งเรือง ติดนิดเดียวนะคะ คือดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ ดังนั้นมันจะมีอุปสรรคปัญหาที่คุณจะต้องฝ่าฟัน อีกอย่างหนึ่งคือดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวอริ มาเข้มแข็งเป็นเกษตรในภพอริ นั่นแปลว่าอุปสรรคเยอะค่ะ แต่เมื่อดาวเสียมาเข้มแข็งเป็นเกษตรในภพเรือนที่เสีย คุณจะเก่งกว่า ดังนั้นอุปสรรคเยอะแต่คุณก็จะฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหมดไปได้ แล้วก็สามารถเริ่มได้อย่างยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่นะคะ ไพ่ก็จะบอกละเอียดไปถึงบุคคลรอบข้างที่คุณต้องเจอในที่ทำงานด้วยว่ามีใครอะไรต้องระมัดระวังบ้างไหมนะคะ ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงและริเริ่มใหม่เข้ามาติดกันเลยนะคะ ไพ่เดทเนี่ยอย่าไปกลัวนะคะ เดทคือจบก็จริง แต่ต้องดูด้วยว่ามันจบแล้วมันตามมาด้วยไพ่อะไรนะคะ ถ้าจบแล้วตามไปด้วยโอ้โห10 ดาบ 4 ดาบ 3 ดาบเนี่ยก็แปลว่าจบไม่ค่อยดีแล้วนะคะ แต่ถ้าจบแล้วตามมาด้วยไพ่ The Magician The Magician คือการริเริ่มอะไรใหม่ The Magician คือผู้วิเศษ The Magician คือคนที่เมื่อได้รับอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้ว จะพร้อมทำมันอย่าง เต็มกำลังความสามารถโดยที่จะสามารถเรียนรู้เร็ว ดังนั้นอะไรใหม่ๆที่คุณได้รับมาตอนนี้ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเลย หรือความรู้เรายังไม่แน่นพอเราจะทำได้ดีไหม ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะคุณได้ไพ่ The Magician นั่นแปลว่าคุณจะทำมันได้ดี เพราะ The Magician คือผู้วิเศษ คือ สามารถที่จะหยิบจับอะไรนิดๆหน่อยๆก็เข้าอกเข้าใจ เรียนรู้ได้ไว แล้วก็สามารถต่อยอดทำงานจากจุดนั้นที่คุณจับในเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยได้ดีเลยนะคะ ภาพของข่าวการเปลี่ยนแปลงค่ะ ภาพของข่าวการงานใหม่ๆก็เข้ามาตามลักษณะของเด็กถือไม้เท้า ดังนั้นนะคะ กิจการการงานที่คุณทำอยู่ณปัจจุบันนี้ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสย้ายนะคะ ซึ่งก็จะกินเวลาอยู่ประมาณบางทีอาจจะเกิดก่อนหรือเกิดหลังนะ ดาวย้ายวันที่ 28 กันยา บางทีอาจจะเกิดก่อนล่วงหน้าหรือเกิดหลังบวกลบสัก 15-30 วันนะคะ ก็อาจจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนกันยาตุลาหรืออาจจะต่อไปถึงต้นพฤศจิกาหน่อย เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยไปจนถึงต้นพฤศจิกาเดี๋ยวก็จะย้ายอีกนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในช่วง 2-3 เดือนนี้นี่แหละ แล้วก็อะไรเดิมๆที่คุณเคยทำเนี่ยที่ก่อนที่คุณจะจบไปเนี่ยคุณจะฝากผลงานไว้ได้อย่างดีด้วย เพราะตัวตนของคุณได้ไพ่ The World นะคะ ตรงนี้นี่ที่เห็นสีเขียวทับไว้ตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ คือว่ามันเป็นภาพโป๊เลยต้องเอาสีมาแปะไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนแบน ไพ่ The World คือไพ่ของคนที่มีประสบการณ์สูง ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านปัญหาทางด้านการงานมาเยอะ ดังนั้นคุณก็จะมีวิสัยทัศน์ดีในการแก้ไขปัญหา แถมคุณยังได้ไพ่ของคนที่มีความรู้มีความสามารถสูง เป็นคนที่มีคนเกรงอกเกรงใจด้วย คือไพ่พระ ไพ่ Hermit แบบนี้นะคะ ดังนั้นในที่ทำงานของคุณ ในที่ทำงานเดิมๆที่คุณกำลังจะต้องเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ก่อนที่คุณจะเปลี่ยนคุณก็ฝากผลงานดีๆเอาไว้ให้เขาจดจำนะคะ จดจำในทางที่ดีนะ ฝากผลงานดีๆเอาไว้ หรือบางทีคุณจะต้องแฮนด์งานสอนงานคนใหม่ที่จะเข้ามาแทนคุณ คุณก็สอนได้เป็นอย่างดีนะคะ ให้ความรู้เขาเต็มที่ก่อนที่คุณจะเดินจากไปอำลาไปนะคะ อำลาไปแล้วเขาก็คิดถึง แล้วคุณก็ไปริเริ่มใหม่ในที่ใหม่ ที่คุณก็จะทำให้คนในที่ใหม่ประทับใจ แล้วที่ใหม่ก็มาพร้อมกับไพ่การเงินในลักษณะที่เป็น ราชาถือเหรียญเลย การเงินที่สูงมากๆนะคะ ราชาเหรียญนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดใบหนึ่งในสำรับในเรื่องของการเงินเลย แล้วก็เมื่อกี้อย่างที่บอกดาวการเงินของคุณก็เป็นเกษตร ยังไงการเงินคุณมั่นคงอยู่แล้ว ถึงแม้ชีวิตการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ตาม คุณมีโอกาสที่จะได้เงินเพิ่มขึ้น นั่นคือเหตุผลอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณยอมที่จะเปลี่ยนแปลงในจุดนี้นะคะ หรืออย่างน้อยถ้ามันไม่ได้เพิ่มขึ้นได้เห็นชัดเจนในช่วงนี้ คุณก็เห็นโอกาส สมมุติว่าถ้าคุณย้ายบริษัท มันอาจจะต้องไปติดโปรก่อน โปรสัก 3-4 เดือนนะคะ แต่คุณมองแล้วว่าถ้าผ่านโปรมันก็จะต้องได้เงินเยอะขึ้นกว่าที่เดิม คุณก็น่าที่จะเลือกที่จะไปนะคะ มีการเดินหันหลังจากไปไปสู่ที่ใหม่ แต่ต้องบอกเตือนไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงคุณก็อาจจะยังไม่นิ่งนะ เพราะว่าดาวพฤหัสมันย้ายมาตรงนี้เนี่ย มันย้ายมาแค่เดือนเดียวเอง แล้วเดี๋ยวพอเดือนพฤศจิกาก็ย้ายกลับเข้าไปสู่ในราศีกุม แต่ย้ายกลับเนี่ยจริงๆก็ยังอยู่ในจุดที่ดีสำหรับคุณนะคะ เพราะว่าพอย้ายกลับก็ไปเล็งลัคนาของคุณ แต่จะดีมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เดี๋ยวในช่วงเดือนพฤศจิกาเรามาดูกันต่อนะคะ อันนี้เป็นช่วงเดือนตุลาเอาการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไปก่อน ทีนี้คนรอบข้าง คนที่คุณจะได้ไปทำงานร่วมด้วยนะคะ ที่เป็นเจ้านาย ถ้าสมมติว่าคุณจะต้องมีเจ้านายนะคะ ถือว่าเขาจะมองว่าคุณเก่ง และเขาก็อยากที่จะให้คุณได้แสดงฝีมือให้เต็มที่ ดังนั้นเขาอาจจะยังไม่ได้เข้ามา support คุณอะไรมากนักนะคะ คุณอาจจะต้องแสดงฝีมือให้เขาเห็นก่อนว่าคุณเก่งจริงแค่ไหนตามสมราคาที่เขาแนะนำคุณมา หรือว่าที่คุณไปสัมภาษณ์เอาไว้เนี่ยหรือเปล่านะคะ ทีนี้คนที่ไม่ได้มี เจ้านายนะคะ ก็เป็นเรื่องของลูกค้า ลูกค้าใหม่ๆของคุณเนี่ยเขาก็รอดูคุณอยู่นะคะ ด้วยความคาดหวังเลยแหละ ว่าคุณจะทำผลงานให้กับเขาให้ได้เป็นอย่างดี แล้วก็ดูว่าคุณก็ไม่ได้ทำให้ลูกค้าหรือเจ้านายผิดหวังนะคะ เพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่แล้วดีนะคะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ เพื่อนร่วมงานก็อยู่ในจุดที่กลมเกลียวกันดีค่ะ ส่วนลูกน้องคุณถ้าคุณจะมีลูกน้องนะคะ ถ้าใครไม่มีลูกน้องก็ฟังผ่านๆไป ถ้าคุณจะมีลูกน้อง ลูกน้องคุณจะเก่งแต่ลูกน้องคุณจะดื้อ เพราะว่าตำแหน่งลูกน้องคุณดันได้ไพ่สี่ดาบนะคะ นั่นแปลว่าเจอกับคนที่เขาคิดว่าบางทีเขาเก่งกว่าคุณ คือเขาคิดนะคะ แต่ตรงเนี้ยจุดเนี้ยคุณก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่าคุณเป็นผู้วิเศษไง และคุณก็เป็นผู้คงแก่ความรู้มีประสบการณ์เยอะนะคะ คุณก็ต้องแสดงความสามารถให้เขาเห็นก่อน ถ้าเขาเห็นความสามารถอันเต็มเปี่ยมของคุณแล้ว เขาก็จะยอมเชื่อฟังคุณในที่สุดเองนะคะ อย่าเพิ่งไปกลัว อย่าเพิ่งไปหวาดหวั่นลูกน้อง ลูกน้องอาจจะ challenge คุณนะคะ อาจจะแบบลองภูมิคุณดูซิว่าคุณเก่งกว่าไหม คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะศึกษาเรียนรู้ลูกน้องแต่ละคนก่อนว่าเขามีนิสัยอะไรอย่างไร ภาพรวมแล้วคุณมีลูกน้องที่เก่ง แต่ส่วนใหญ่แล้วคนเก่งก็มักจะมาพร้อมกับความมีอีโก้นั่นแหละค่ะนะคะ แต่ว่าคุณเป็นชาวสิงห์อะ ชาวสิงห์ก็เป็นผู้นำอยู่แล้ว เดี๋ยวคุณหาทางได้ว่าคุณจะนำลูกน้องเก่งๆให้อยากทำงานให้กับคุณได้อย่างไร มีไพ่สี่ดาบตรงนี้นิดนึงนั่นเป็นเรื่องของความขรุขระนะคะก็คืออย่างที่บอกคือบางทีมันอาจจะไม่ได้ smooth ราบรื่นนักนะคะในเรื่องของการริเริ่มตรงนี้เพราะว่าดาวพระเสาร์ดาวแห่งอุปสรรคปัญหาของคุณเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่แต่มันก็แค่สี่ดาบมันไม่ได้หนักหนาอะไรคุณสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ทั้งหมดอยู่แล้วค่ะ ทิศทางมองว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำไปสู่หนทางที่จะทำให้คุณมีความก้าวหน้าและก็ร่ำรวยมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ
ฝากนิยายของเกดไว้ด้วยนะคะ เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยค่ะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายออนไลน์อยู่ในเว็บ Meb eBook นะคะ สามารถหาลิงก์ของนิยายได้โดยเข้าไปที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้แหละค่ะ หรือถ้าคุณอยากจะฟังนิยายแบบเสียงนะคะ เกดก็มี YouTube ช่องอ่านนิยายให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนะคะ เข้าไปหาฟังกันได้เลยค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ